สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มเสี่ยโบ๊ตสั่งลุยครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอ Web Scraping ของเรานะครับ ชื่อว่า Meets โดยเว็บ Meets เนี่ยจะเป็นเว็บที่เรา scrap ข้อมูลมาจาก Steam ครับ Steam จะเป็นเว็บไซต์ขายเกมบน พี ซี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม โดยข้อมูลที่เราจะนำมา scrap นะครับผม เราจะ scrap มาจากเว็บสถิติของ Steam ครับ จะเป็นสถิติผู้ใช้ Steam รายชั่วโมงครับผม โดยจะมีรายละเอียดเกมยอดนิยม หนึ่งร้อย อันดับครับ จำนวนผู้เล่นในแต่ละเกม และข้อมูลอื่น เราจะนำข้อมูลเหล่านี้มาแสดงและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อแสดงหมวดหมู่ยอดนิยม และจำนวนคนเล่นหมวดหมู่นั้นนะครับผม
เว็บแอปพลิเคชันของกลุ่มพวกเรานะครับ จะใช้แพลตฟอร์มประกอบไปด้วย Front End React.js นะครับ Back End เป็น Fast เอ พี ไอ เขียนด้วย Python นะครับ Deploy บน Heroku นะครับ อัปเดตข้อมูล Database ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง โดย Database ที่เราใช้นะครับ จะเป็น MongoDB ในส่วนนี้จะเป็นการบรรยายของ Backend นะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้จะเป็น schema ต่างๆ ที่เราใช้นะครับ ก็มี Game Data Game Stat Steam Stat สาม ตัวนี้นะครับในการอัปเดต Data นะครับ ลง Database จากการที่เรา scrape มานะครับ เราจะใช้ Router ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Router ตัวนี้ครับ จะทำการลบ Data เก่านะครับ ที่เก็บอยู่ใน Database ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการ get data ที่ทำการ scrape data นะครับ โดยส่วนนี้จะไปเชื่อมกับการ scrape data นะครับ โดย router ตัวนี้นะครับ จะเป็นการ return ค่าต่างๆสำหรับทำกราฟนะครับ ที่เราจะเห็นได้หน้าหลักของเว็บไซต์เรานะครับ แล้วก็จะมี router Game Data นะครับ แล้วก็ Game Data by name แล้วก็ by tag แล้วก็ Game Stat แล้วก็ Steam นะครับ ที่จะใช้ให้กับ Front End นะครับ รับข้อมูลไป ในส่วนของ Back End ก็จะมีเท่านี้ครับ
ในส่วนของ Web Scraping นะครับ Library ที่ใช้หลักๆ ก็จะมี สอง ตัวครับ ก็คือ Request ใช้ในการเรียกหน้าเว็บ เอช ที เอ็ม แอล มานะครับ กับ Regular Expression ใช้ในการหาข้อมูลที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บที่เราต้องการ scrape มานะครับ ข้อมูลอันแรกที่เราต้องการ scrape มาก็คือข้อมูลของผู้ใช้ที่ออนไลน์ Steam อยู่ในปัจจุบันและสูงสุดของวันนั้นนะครับ ซึ่งทั้งสองอยู่ในแท็ก span และคลาสเท่ากับ stat top high สองตัวนะครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยเหมือนกันครับ เราก็จะใช้ method re find all ในการหาครับ ก็คือใส่ pattern ตามนี้เข้าไปครับ ตัวที่อยู่ในวงเล็บเป็นตัวที่เราต้องการหาครับ แล้วก็ re all เนี่ยหมายความว่าจะให้ dot star ที่เราใช้เนี่ยครับ มันรวมทุกอย่างครับ รวมถึงขึ้นบรรทัดใหม่ครับ ซึ่งแต่เดิมมันจะสิ้นสุดที่การขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรมารับ สอง ตัวครับ เพราะมันจะ return ค่าออกไปเป็น สอง ตัวนะครับ ก็จะได้ค่าผลลัพธ์ตามนี้ครับ เหมือนกับข้างบน ในส่วนของข้อมูลที่เราได้มาจาก stat ของเกมทั้ง หนึ่งร้อย อันดับนะครับ เราก็จะมาหา ยู อาร์ แอล ของเกมนั้น ชื่อของเกมนั้น แล้วก็จำนวนผู้เล่นที่ออนไลน์อยู่ของเกมนั้นนะครับ โดย ยู อาร์ แอล กับชื่อนะครับ จะอยู่ที่ แท็ก A นะครับ ซึ่ง ยู อาร์ แอล อยู่ที่ href นะครับ ส่วนชื่อของเกมจะอยู่ระหว่างแท็ก A นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บครอบในส่วนที่เราต้องการหาให้ถูกต้องนะครับ ส่วนจำนวนผู้เล่นนะครับ ก็จะอยู่ใน tag span นะครับ class current server ครับ แล้วก็ใส่ pattern ในการหาครับ เหมือนกับหน้าที่ผ่านมาเลยครับ แล้วก็ในส่วนของลิงก์ที่ไปที่เกมนะครับ มันจะมีบางเกมนะครับ ซึ่งไม่สามารถเข้าได้ในทุกประเทศนะครับ ลิงก์มันจะพาไปที่ Steam Community นะครับ ซึ่งเราต้องการที่จะให้ลิงก์นะครับ มันไปที่ domain store steampower นะครับ เราก็จะเอาเลข ไอ ดี ของเกมที่อยู่ใน Steam นะครับ เอาไปใส่ใน store steampower com slash app แล้วก็ slash ครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ scrape เกมทุกเกมที่มีเลข ไอ ดี ให้เราพาไปได้แล้วครับ อันนี้เป็นหน้าข้อมูลของเกมครับ โดยข้อมูลที่เราจะเอามานะครับ ก็จะมีชื่อ มี description มี review มี tag มีรายชื่อ developer แล้วก็ publisher นะครับ แล้วก็มี ยู อาร์ แอล ของภาพปกของเกมนะครับ ซึ่งเมื่อทำการ scrape เสร็จแล้วครับ เราจะจัดให้อยู่ในรูป dictionary ไว้สำหรับส่งให้ front end นะครับ ในส่วนของกราฟนะครับ กราฟจะถูกจัดอยู่ในคู่อันดับของเวลาแล้วก็จำนวนผู้เล่นนะครับ โดยเวลานี้ครับ เราจะใช้ date dot datetime from timestamp นะครับ ในการแปลงให้เป็นเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ ในส่วนของกราฟนะครับ กราฟจะเก็บอยู่ในรูปของคู่ระหว่างเวลากับจำนวนผู้เล่นนะครับ โดยเวลาแต่ละช่วงนะครับ มันจะห่างกัน สี่ถึงห้า นาทีครับ ผมก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมาทำการเฉลี่ยเวลาให้เป็นในช่วงเวลาแต่ละชั่วโมงนะครับ โดยวิธีการก็คือผมก็จะเอาคู่ตัวเลขออกมาแต่ละคู่ก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพ list นะครับ แล้วก็ทำการเอาตัวแรกออกมานะครับ แล้วก็เก็บจำนวนผู้เล่นนั้นครับ ไว้เฉลี่ยในแต่ละชั่วโมงครับ แล้วก็ข้อมูลของเวลาที่บันทึกไว้นะครับ ซึ่งถ้า ชั่วโมงมันเป็นชั่วโมงเดิมครับ ก็จะเก็บจำนวนผู้เล่นไว้นะครับ ถ้ามันเป็นชั่วโมงถัดไปนะครับ ก็จะทำการเอามาเพิ่มใน result นะครับจำนวนผู้เล่นก็จะทำการเฉลี่ยนะครับ โดยการเอาผลรวมทั้งหมดมาหารด้วยความยาวของ list นะครับ แล้วก็จะ reset ให้ตัวที่เก็บจำนวนผู้เล่นนะครับ เป็น list เปล่านะครับ แล้วก็จะบันทึกตัวเวลาก่อนหน้าครับ เป็นตัวถัดไปนะครับ เมื่อทำครบทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเอาผลลัพธ์เอาไว้ return ออกมาไว้สำหรับส่งให้ front end นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นตามนี้นะครับ
ต่อมาก็จะเป็นการ demo เว็บไซต์ MeetS นะครับ โดยเริ่มจากฝั่งซ้าย เราจะนำข้อมูลผู้ใช้งานเว็บไซต์ Steam ในแต่ละชั่วโมงมาพลอตเป็นกราฟ โดยข้อมูลจะอัปเดตทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการสรุปข้อมูลผู้ใช้งาน Steam ในชั่วโมงนั้นๆ ก็ในขณะนี้ก็จะมีผู้ใช้งาน Steam ทั้งหมด ยี่สิบ ล้านคน และวันที่มีผู้ใช้งานสูงสุดวันนี้ก็คือ ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นตารางเกมยอดนิยม หนึ่งร้อย อันดับ เรียงจากเกมที่มีผู้ใช้งานสูงสุดลงไปน้อยสุด โดยในตารางจะประกอบข้อมูลไปด้วยชื่อเกม หมวดหมู่ของเกม และรีวิวของเกมนั้นๆ โดยทางเราได้ทำการนำหมวดหมู่ยอดนิยม ห้า หมวดหมู่ขึ้นมาแสดงก่อน ก็จะเป็น Action เอ พี เอส อาร์ พี จี Sport Horror โดยในแต่ละหมวดนั้นเราได้ทำการเรียงผู้ใช้งานในหมวดหมวดนั้นมาเรียบร้อยแล้ว และก็หากเราต้องการจะหาหมวดหมู่เพิ่มเติม เราสามารถกดปุ่ม Search เพื่อทำการ Search หมวดหมู่ที่เราต้องการได้ โดยเราจะเริ่มจากการ Search เอ พี เอส เราจะสังเกตได้ว่าเราจะพบเกมที่มีหมวดหมู่ เอ พี เอส ทั้งหมด ยี่สิบแปด เกม และมีผู้ใช้งานเกม เอ พี เอส ทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนคน โดยเราสามารถ Search Tag เพิ่มเข้าไปได้ โดยเราจะ Search Shooter เข้าไป เราจะสังเกตได้ว่าเกมที่พบจะเหลือเพียง ยี่สิบสอง เกม และผู้ใช้งานก็ลดลงเหลือ หนึ่งล้านสองแสนคน และตัว Search Bar ของเรานั้นสามารถพิมพ์ค้นหาแท็กของเราได้ โดยไม่จำเป็นต้องเลื่อนเลือก ก็ทำการกดแท็ก พี พี เข้าไปก็จะเหลือเพียง สิบเอ็ด คน เอ้ย สิบเอ็ด เกม ผู้เล่นทั้งหมด เก้าแสน คน ส่วนในกรณีที่เราทำการ search หาหมวดหมู่ของเราแล้ว ไม่มีผลลัพธ์ของเกมนั้นตอบกลับมา อันนี้ก็ยังเจออยู่นะครับ ขอเพิ่มหมวด เราก็จะทำการแสดงไม่แสดงผลเกมใดๆเลยนะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่ใส่ผลค้นหาของสักหมวดหมู่เลย มันก็จะทำการแสดงเกมทั้งหมด หนึ่งร้อย เกมนะครับผมเหมือนในหน้าโฮม โดยเราสามารถคลิกผ่านตารางเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดของเกมนั้นๆได้เลย โดยหน้านี้เราก็จะแสดงข้อมูลเบื้องต้นของเกมนะครับ เริ่มจากคำอธิบายเกม หมวดหมู่ทั้งหมดของเกมนี้ จำนวนผู้เล่นเกมนี้ และก็รีวิวของเกมนี้นะครับผม โดยสังเกตได้ว่าเกม Counter Strike นั้นมีรีวิวเป็น very positive นะครับ โดยเราสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมของเกมนี้ได้ด้วยการกดที่ลิงก์ทางนี้ไว้ โอเคครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าก่อนหน้าครับ เราจะทำการแยกรีวิวของผู้ใช้งานด้วยสีนะครับผม โดยอย่างกรณีที่ตะกี้เป็นเคาน์เตอร์นั้นมีรีวิวที่ดีเป็นสีเขียว ส่วนสังเกตจากเกมที่สี่ พับ จี Battleground นั้นจะเป็นรีวิวสีส้มนั่นก็คือเป็นเกมที่มีรีวิวปานกลางนะครับผม เนี่ยครับก็จะสังเกตได้ว่ามีสีที่เปลี่ยนไป ก็เว็บไซต์ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กลุ่มพวกผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ